ครับผม สวัสดีครับ วันนี้สถานีถ่านผ่านมาอีกเตาหนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้เห็นอยู่ข้างทางก็เลยจอดเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้สถานีถ่านมาถ่ายเตาถ่านน้อยๆ นะครับ ผ่านมาพอดีขนาดน่ารักเลยครับนี่ ผู้ที่อยากได้แนวทางเป็นเฮ็ดเตาถ่านนะครับเนาะ เตานี่จะเป็นทรงลายนอนนะครับ แนวนอนนะครับเนาะ ข้างหน้าใส่แผ่นเหล็กนะครับ ปิดโดยที่บ่ได้เอาดินปิดแผ่นเหล็กนะครับ เป็นแค่ดินแปะข้างซื่อๆ นะครับเนาะ ฟืนก็จะเป็นไม้พิมานนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้แหละครับ เพิ่นตัดชิ้น น่าจะไม้ต้นหนึ่งครับ ชิ้นบ่ใหญ่ เตาถ่านใส่สังกะสีอยู่ประมาณสามแผ่นครับ แผ่นยาวสามแผ่นนะครับ ใส่ต้นยูคา ต้นไม้ทั่วไปนะครับ ที่ตัดมาง่ายๆ ครับ เตานี้เฮ็ดง่ายๆ น่ารักดี เป็นเตาลายนอนยาวนะครับ บ่แม่นทรงกับทรงไอ้ปวกนะครับ เป็นลายแนวนอนนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นหัวจุดนะครับทางนี้ สังกะสีกับเก่าๆ ธรรมดาเฮานะครับ ลดต้นทุน ครับผม ผู้ใดสิมองเป็นแนวทางมาเฮ็ดเตาถ่านเนาะครับเนาะ เบิ่งจากเตานี้ได้นะครับ เตากำลังน่ารักเลยครับ นี่น่าจะเป็นจากร่องรอยเพิ่นโกยนะครับ เศษผงถ่านนะครับเนาะ เฮาแนมเห็นความลับเพิ่นแล้วครับ ดินปลวกครับ เพิ่นเอาดินจากจอมปลวกมานะครับ ดินจอมปลวกมาไว้ น่าจะไว้อาบน้ำเตานะครับ ครับ เป็นทรงกระบอกนะครับ ลายนอนนะครับ ขนาดพอดี เตานี่น่าจะอยู่ที่ 10 กว่าถุงนะครับ 10 กว่าๆ ถ้าเป็นหัวสอบหัวอาหารเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นขุดลงไปเลิกบ่นะครับ เตานี้อยู่ใกล้หนองน้ำนะครับ ครับผม ผู้ที่สนใจเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดไว้ใช้ครอบครัวนะครับ เตาแบบนี้เหมาะมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นเตาที่ขนาดกระทัดรัดนะครับ ไว้ใช้งาน หลังคาครับ ลดต้นทุนนะครับ สังกะสี หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่เป็นหน้าเตานะครับ ผมยืนเบิ่งความสูงก็เพียงเอวนะครับ เสมอเอว ครับผม ผู้ที่สนใจเอาไปเฮ็ดเป็นแนวทางมือใหม่นะครับ ที่อยากเฮ็ดเตาถ่านนะ เบิ่งจากรูปทรงนี้ได้นะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดข้างทางถึงอยู่ทุ่งนานะครับ ถือว่าบ่รบกวนชาวบ้านนะครับเนาะ ครับผม ฝากคลิปเตาถ่านรูปทรงแปลกๆ ต่างๆ ใหม่ๆ ที่สถานีถ่านเห็นก็จะเอามาให้เบิ่ง มื้อนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ